และก็เราให้เขาพักแป๊บเดียวนะครับ กลับมาอีกดีไหมครับ ดีเนาะอ้าว special guest ของเราน้องแจมรชตะครับ มาคุยด้วยนิดนึง นะฮะ เชิญน้องแจมนะครับ เราให้น้องแจมนั่งข้างอาจารย์ออสเลยนะครับ
อันนี้ ผิดที่นะคะ
ครับ
คือจัดที่อันนี้ไม่เสียใจนะ
อ๋อครับ ครับอยากแลกที่เลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามานั่งพูดคุยกัน
ครับพี่หมอ
สบายๆดีกว่านะครับวันนี้เราพูดกันเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยของความสวยความหล่อกันนิดหนึ่งนะครับก่อนให้ท่านอาจารย์เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความปลอดภัยต่างๆเนี่ยเดี๋ยวถามน้องแจมนิดนึงดีกว่า
ครับ
นะครับเอาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยและความมั่นใจในการดูแลตัวเองเนี่ยนะครับ
ครับพี่
แจมมีเคล็ดลับในการดูแลแล้วก็เลือกสิ่งต่างๆให้กับตัวเองในการดูแลผิวยังไงบ้างครับให้มันปลอดภัยแล้วก็ได้ผลครับ
จริงๆเราก็ต้องแบบคือตอนแรกผมไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยพี่ผมจะทาทุกอย่างมั่วไปหมดคือเราเห็นว่าใครใช้อะไรดีเราก็จะแบบทาทาทาใช้ใช้ใช้ แล้วปัญหาที่ต่อมาที่ผมเจอคือมันแพ้
อืม
แพ้โดยที่เราไม่รู้ว่าแพ้อะไรเลยพี่
นั่นน่ะสิ ครับ
จนได้ไปปรึกษากับแบบ ก็มีคุณหมออย่างเงี้ยครับไปโรงพยาบาลอย่างเงี้ยคุณหมอบอกว่าอาจจะแพ้แบบส่วนผสมที่อยู่ในครีมต่างๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออผมก็ว่าการที่แบบเราจะใช้อะไรแล้วเราจะใช้ให้มันปลอดภัยผมว่าต้องไปปรึกษาแพทย์ที่เชี่ยวชาญดีกว่า
อ่า ครับ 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 แน่นอนที่สุดเลย
เราก็จะรู้ว่าเรา ใช้อะไรแล้วมีประโยชน์กับเรามากที่สุดจะได้ไม่ต้องมาแก้ปัญหาแบบตอนปลายเหตุพี่เพราะมันวุ่นวายมาก
ครับ อืม เห็นด้วยอย่างมากเลยนะครับและวันนี้เนี่ยทุกท่านถ้ามีปัญหาแบบน้องแจมนะครับก็สามารถปรึกษากับคุณหมอแพทย์ผิวหนังตัวจริงของเรา
ครับ ครับ
ที่กิจกรรมทางด้านหน้าได้เลยนะครับแล้วตอนนี้ผิวแพ้ง่ายขนาดนี้เนี่ยครับมีเคล็ดลับอะไรไหมครับในการที่เราจะเลือกอะไรที่มันทำให้เราไม่แพ้หรือว่าเหมาะกับผิวของแจมเราเนี่ยครับ
อืม คือก่อนอื่นต้องรู้ก่อนนะว่าแบบตัวเองเป็นผิวยังไง
อ๋อ
มันจะงงมากเลยพี่บางครั้งแบบหน้าก็แห้งเกินบางครั้งก็มันเกินเอ๊ะหรือว่าเราเป็นอะไรผสมหรือเปล่า
ครับ ครับ ครับ
ก็ไปถามแบบชัวร์ๆเลยกับคุณหมอไม่ว่าจะเป็น
ก็เลยไปหาคุณหมอเนาะ
<laughs> ใช่ครับก็เลยแบบรู้ว่าโอเคเป็นผิวผสม
ครับ
ก็เลยไปเลือกแบบที่เป็นครีมหรือว่าเป็นเซรั่มอะไรอะไรพวกเนี้ยให้เราแบบ ใช้แล้วมันเหมาะกับเรามากที่สุดอะแล้วผมก็เรื่องแพ้มันก็ค่อยๆหายไปเรื่อยๆครับแต่ก็จะมีปัจจัยอื่นๆอีกอย่างเช่นเวลาออกกองอย่างเงี้ยพวกแบบสเปรย์ผมอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
มันเลือกไม่ได้เพราะเราเป็นคนเหงื่อเยอะ
ครับ ครับ
แล้วเหงื่อมันลงมาตรงเนี้ยครับ
อ่า
ก็กลายเป็นแบบตรงเนี้ยแพ้ไปหมดเลย
อ๋อ
หลังจากนั้นผมก็เข้าไปหาคุณหมอ ไปรักษาสีไปอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
ก็ต้องรักษากันไป นะครับนะเห็นเลยนะครับอาจารย์ครับว่าปัญหาผิวเนี่ยเนาะพอได้เริ่มคุยแล้วเนาะ
ครับ
มันจะพรั่งพรูออกมาไม่หยุดเลยนะครับว่า
ปัญหาผมเยอะมากเลยครับ
<laughs> เพราะทุกคนเนี่ยนะฮะก็ล้วนแล้วแต่มีปัญหาเรื่องผิวเรื่องผมของตัวเองกันทั้งนั้นมันเป็นเรื่องปกติมากๆนะครับในวันนี้เรามีท่านอาจารย์ทั้ง4ท่านมาแล้วนะครับและน้องแจมพี่ต้องบอกเลยนะแต่ละท่านเนี่ยก็คือระดับแบบสุดที่สุดที่สุดแล้วเลยอะนะครับแล้วก็
ครับ โอ้โห ผมว่าทุกคนโชคดีมากเลยนะวันนี้ที่มาจริง
ทุกคนโชคดีมากนะครับที่ได้มาเสวนากับอาจารย์นะครับอันดับแรกเลยต้องขออนุญาตเรียนถามท่านอาจารย์วรพงศ์ก่อนเลยดีกว่านะครับอาจารย์วรพงศ์ก็เป็นอาจารย์ที่
ๆครับ
โอ้เป็นผู้เชี่ยวชาญตัวจริงนะครับแล้วก็เขียนตำรามากมายเกี่ยวกับเรื่องของเลเซอร์นะครับเพราะฉะนั้นคงพลาดไปไม่ได้ที่จะถามอาจารย์เรื่องเกี่ยวกับเลเซอร์ดีกว่าครับผมขออนุญาตที่คำถามแรกเลยนะครับในปัจจุบันนี้ครับตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องการดูแลความสวยความหล่อเนี่ยเลเซอร์อะไรที่อาจารย์คิดว่ามาแรงที่สุดตอนนี้แล้วก็โดนถามมากที่สุดครับ
ขอบคุณครับคือถ้าจะพูดถึงเลเซอร์ว่าอะไรมาแรงเนี่ยผมว่าต้องขึ้นกับกลุ่มอายุ
อ่า
ถ้าสมมุติเป็นกลุ่มอายุวัยรุ่นหน่อยหรือไม่หน่อย
อ๋อวัยรุ่นนะฮะอาจารย์ปรบมือโอ้โหปรบมือทันอาจารย์ขโมย
เอาวัยรุ่นแล้วไม่อะไรกันเลยเหรอฮะวัยรุ่น
อันนี้คือวิธีการขโมยแฟนคลับนะครับ
ถ้าเป็นวัยรุ่นนะครับตอนนี้มาแรงคือกลุ่มเลเซอร์ที่ทำให้หน้าขาวใส
ครับ หน้าขาวใส
หรือหน้าเข้ารูปได้ปรับรูปหน้าอะไรทำนองนี้นะครับ
แบบนี้วัยรุ่นแบบนี้ นะครับ
แต่ถ้าเป็นกลุ่มที่อายุมากขึ้นมาสักนิดนึง
อาจารย์มองมาทางผมเหรอครับ
<laughs> ไม่ใช่ครับถ้าเป็นกลุ่มที่อายุมากขึ้นมาสักนิดนึงเนี่ย
ครับ ครับ
เริ่มจะมีความหย่อนคล้อยของใบหน้า
อ่า
เลเซอร์หรืออุปกรณ์อะไรที่ทำให้หน้ากระชับได้รูปเนี่ยก็เป็นสิ่งที่
เดี๋ยวนี้ก็มีเหมือนกันเลเซอร์ก็ทำได้เหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็เทรนด์ในปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ต้องเป็นอะไรที่บอกว่าเจ็บน้อยหรือไม่มีแผลหรือไม่มี
อืม อืม
downtime อันนี้เป็นเทรนด์ที่กำลังมาในปัจจุบันนะครับ
ครับ ฟังดูดีไหมน้องแจมเจ็บน้อย
ดีครับผม ใช่ไอเรื่องเจ็บนี่แหละ
อ่า
ผมกลัวมากผมเป็นคนที่กลัวแบบหัตถกรรมต่างๆที่ฉีด
อ่า
เลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยเพราะผม
ครับ
คิดว่ามันน่าจะเจ็บมาก
ครับ
คือปัจจุบันเนี้ยไม่ว่าอายุมากหรืออายุน้อยเนี่ยเขาก็ถามถึงเรื่องความเจ็บ
ครับ
ถามเรื่องมีแผลหรือไม่มีแผลเป็นสำคัญอย่างเช่นคุณแจมนี่บอกว่าต้องออกกองละครต้องเจอ
อืม
ครับ
ใช่
ผู้คนเยอะเนี่ยพวกนี้เนี่ยการทำอะไรที่มีแผลหลายๆวันเนี่ยก็เ
ครับ
อืม
ป็นปัญหาในการทำงานหรืองานใช้ชีวิต
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ เห็นไหมฮะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีอะไรในใจที่ทำให้เราเนี่ยเป็น condition ของเราว่าเลือกไม่เหมือนกันนะครับอาจารย์คิดว่า เราจะมีวิธีการเลือกยังไงดีครับเพราะปัจจุบันนี้โอ้โหเครื่องมือมันเยอะเหลือเกินนะครับคลินิกบริการทางความงามต่างๆโรงพยาบาลอีกก็เยอะเหลือเกินนะครับเลือกยังไงให้ปลอดภัยครับสำหรับเลเซอร์แล้วก็เหมาะกับเราครับ
เป็นคำถามยอดฮิตที่คนถามนะครับอย่างที่คุณแจมพูดเมื่อครู่นะครับอย่างที่การใช้เลือกครีมเนี่ยมันมีสื่อโฆษณาเยอะแยะจน
แน่นอนครับ ครับ
โอ้จริงครับ
ทำให้เราไม่มั่นใจเลือกไม่ถูกว่าอะไรพวกหัตถการเลเซอร์หรือหัตถการความงามก็เหมือนกันนะครับถ้าคุณเข้าไปในสื่อโซเชียลเนี่ยมันมีเยอะมากจนเราเลือกไม่ถูกจริงๆนะครับยิ่งในปัจจุบันเนี่ย
ใช่ครับ
มันเป็นธุรกิจอย่างหนึ่งที่การแข่งขันสูงมันก็จะมีการจ้างคนเชียร์จ้างคนโปรโมทจ้างคนเขียนให้รู้สึกว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือเครื่องมืออันนี้ดี
ใช่ อืม เหมือนมันฮิต ฮิตมาเป็นระลอกระลอกระลอก
ใช่ใช่ใช่ครับพวกนี้ต้องระวังดีๆ
ครับ ครับ
นะครับอาจจะต้องไปดูในสื่อที่มีความเป็นกลางสูง
อืม
อย่างเช่นสมาคมแพทย์ผิวหนังแห่งประเทศไทยแล้วก็เป็น
โอ้โหอาจารย์โยงได้ smooth มากเลยนะปรบมือนะครับ
ครับอย่างเช่นเรามีเพจเรื่องครบเครื่องเรื่องผิวหนังนะครับซึ่งอันนี้เราก็มีไลฟ์เป็นแล้วก็มีให้ความรู้เป็นระยะระยะนะครับ
ท่านนายกปรบมือนะครับตอนนี้ ครับ อ่า ครับ ครับ
เวลาดูในโซเชียลก็ต้องดูว่าเอ๊ะก็พูดถึงสิ่งนี้เนี่ย10
อืม
คนพูด
ครับ
อย่างน้อยๆ9หรือ8คนเนี่ยไปในทางเดียวกันแต่ถ้า10คนพูดมีแค่ไม่กี่คนเชียร์มากอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเอ๊ะไว้นิดนึงว่าเฮ้ยอันเนี้ยเชียร์จริงหรือเชียร์หลอก
อ่า ครับ อ่า แปลกๆหรือเปล่านะครับอย่าลืมนะครับอย่างที่อาจารย์บอกไว้นะครับครบเครื่องเรื่องผิวหนังนะครับใน
ใช่ เรื่องผิวหนัง
Facebook นะครับพิมพ์เลยครับตอนนี้นะครับเจอนะครับ นะฮะแล้วก็มีไลฟ์ของพวกเราตอนนี้ด้วยนะครับไปติดตามกันได้มีสาระความรู้ดีๆหลายกิจกรรมทั้งไลฟ์แล้วก็บทความน้องแจมไปอ่านได้นะครับจะมีอะไรดีๆให้คำตอบกับแจมได้แน่นอนนะครับ
ครับผม ครับเออใช่พี่อันนี้แบบเสริมนิดนึงบางคนถ้าไม่มีปัญหาจะไม่หาอ่าน
ครับ อ่า
จริงๆอะผมบอกว่าอย่าไปรอให้เกิดปัญหาจริงๆแบบเรารู้ไว้ก่อนดีกว่าเพราะอย่างที่คุณหมอพูดคือแบบโซเชียลอย่างเงี้ย
จริง อืม ครับ
ผมก็เคยซื้อตามแล้วก็
อืม ครับ
สรุปว่าใช้ไปครั้งเดียวแพ้
อืม
แพ้เสร็จปุ๊บเราเสียเงินไปเฉยๆคือไม่ได้เสียเฉพาะหน้าเรานะเงินที่เราเสียไปอีกซึ่งเดี๋ยวนี้แบบพวกแบบสกินแคร์ต่างๆมันก็ไม่ใช่ว่าราคาถูกๆอืม
ครับ ถูกต้องและแพงก็ไม่ได้แปลว่าดีด้วยนะ
ใช่ครับ
เรื่องเทคนิคนะ
จริงๆมีสิ่งที่ผมอยากฝากไว้นะครับ
ครับอาจารย์
คือบางคนเนี้ยอาศัยว่าความสะดวกหรืออาศัยว่าคนเชียร์สิ่งนั้นแล้วก็เข้าไปเลยโดยที่ไม่ได้หาความรู้แล้วก็ประสบปัญหาเกิดปัญหามาเพราะฉะนั้นเนี้ยโดยเฉพาะผิวหน้าเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณจะต้องเจอผู้คนเยอะแยะคุณจะต้องสำรวจดีๆต้องมั่นใจที่จะไปหาที่จะใช้สิ่งนั้น
นะฮะผิวหน้าเรามีผิวเดียวนะครับแล้วก็เป็นหน้าต่างบานแรกที่เรามองเห็นหน้ากันด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลเขาให้ดีด้วยนะครับขอบพระคุณท่านอาจารย์มากเลยนะครับเอาล่ะเรื่องเลเซอร์ผ่านไปเรื่องต่อไปน้องแจม ได้รับความนิยมไม่แพ้กันคือยาฉีดต่างๆนะครับ
อ่า อะไร
เมื่อครู่แจมก็บอกว่าเธอกลัวยาฉีด
ครับ กลัวยาฉีดแจมเคยได้ยินบ้างไหมยัง
ก็เจม
ฟังก่อนเผื่อเปลี่ยนใจ
นะเผื่อเปลี่ยนใจใช่ไหมครับ
ครับ ไม่แต่ถ้าคุณหมอมือเบาผมก็ไม่มีปัญหา
ไม่ได้กลัวยาฉีดแล้วก็กลัวยาฉีดแต่อาจจะไม่กลัวคนฉีดก็ได้
อ่าใช่ ก็ช่วยได้
อาจารย์ผมชงเข้มสุดขีดชีวิตผมแล้วได้แค่นี้จริงๆนะครับ
เปลี่ยนที่นั่งกันดีไหมครับ
ผมว่าอาจารย์ดูเขินนะวันนี้ปกติอาจารย์จะมั่นใจกว่านี้นะครับ
ดูหน้าแดงขึ้นเป็นพิเศษ
ดู ไม่ต้องใช้ยาฉีดเลยนะฮะถามอาจารย์รังสิมาดีกว่านะครับเนาะปัจจุบันเราก็จะได้ยินกันบ่อยๆน้องแจมคงได้ยินเนาะพวกยาฉีดเรื่องความงามต่างๆที่แจมได้ยินมีอะไรบ้างครับที่เคยได้ยิน
ครับ ครับ เออที่ผมรู้เลยนะคือจะเป็นแบบฉีดวิตามินอะ
อ่า มีแบบฉีดวิตามินเข้า
ฉีดที่เป็นจุดเป็นจุดตามต่อมน้ำเหลืองอะไรอย่างเงี้ยที่ผมเคยได้ยิน
อะไรพวกนี้ไหม
ฉีดสิว
มา
ครับ
ฉีดสิว
เฮ้ยฉีดสิวเคยครับ
ฉีดสิวก็มีอยู่แล้วเนาะ
เจ็บมาก
โบท็อกเคยได้ยินไหมครับ
โบท็อกเคยครับฟิลเลอร์
แน่นอนฟิลเลอร์อย่างนี้นะโอ้โหมันแบบเป็นอะไรที่ได้ยินตลอดเวลาเดินไปหน้าบ้านก็เจอแล้วอ่ะนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
วันนี้เราได้ผู้เชี่ยวชาญมาแล้ว
ครับ
อยากให้อาจารย์อธิบายให้ฟังดีกว่าครับอาจารย์เพนครับถ้าพูดเรื่องยาฉีดปัจจุบันนี้ดีกว่าที่ อยากฝากให้กับทุกๆคนมีตัวไหนเป็นพิเศษบ้างไหมครับและแต่ละตัวเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ เวลาที่เราอยากจะใช้ยาฉีดบนใบหน้าเพื่อที่จะทำให้หน้าเราดูเด็กขึ้นเนี่ยก็จะมักจะมีอยู่ 2 อย่างหลักๆ
อืม ครับ
ก็คือ botulinum toxin หรือว่าโบท็อกซ์พวกนี้เนี่ยจะช่วยลบริ้วรอยที่เกิดจากการขยับ อย่างเช่นสมมุติอาจารย์วรพงศ์ช่วยขยับหน่อย
ครับ
โอ้โห ยิ้มทีหนึ่งมา อันนี้ลบได้ แต่ถ้าอย่างน้องแจมยิ้มน่าจะไม่เห็นรอยอะไร
ครับ น้องแจม <laughs> มีรอยไหม
เออ ของผมก็มีนะครับคุณหมอ
คนเรามาสามารถพูดเองแล้วก็เขินเองได้ด้วยเหรอ
ต้องถามว่าล่าสุดคือเมื่อไหร่
พวกนี้ก็จะใช้ botulinum toxin ได้ แต่ถ้ามันเป็นร่องที่แบบอยู่ถาวรแล้ว ขยับไม่ขยับก็อยู่ อย่างเช่นร่องแก้มอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้ฟิลเลอร์ก็จะดีกว่า หรือถ้าสมมุติว่าเราอยากจะมีการปรับรูปหน้าให้หน้ายาวขึ้น
อ่า ครับ
ให้กรอบเล็กลง พวกนี้ก็สามารถใช้ botulinum toxin ร่วมกับ
อืม
ฟิลเลอร์ได้ จะทำให้เราดูดีหน้าดูสมส่วนขึ้น
ครับ ครับผมเห็นไหมเป็นหลักการง่ายๆนะครับ เลือกใช้ก็เลือกให้ถูกกับปัญหาด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเอาอะไรก็ฮิตแล้วเอาหมดไม่ได้ตอบโจทย์นะครับทีเนี้ยแน่นอนว่าสิ่งที่คู่กับยาฉีดคงเป็นเรื่องความปลอดภัยถูกต้องไหมครับ
ครับ
เราก็แอบน่ากลัวนะแจมเคยได้ยินข่าวเรื่องอะไรที่
โอ้
เกี่ยวกับ
เยอะเยอะครับพี่หมอ
ยาฉีดเนาะเยอะเลยนะฮะ
เยอะมากเราแบบเห็นแบบฉีดมาแล้วก็ต้องไปเอาออกซึ่งแบบมันคงสยองมากอะตอนที่ไปเอาออกอะที่แบบเวลาไปขูดออกหรืออะไรที่เคยได้ยินมาครับ
อืม เออ ใช่ ใช่ใช่
แล้ว คือบางคนอย่างพี่หมอพูดจริงว่า
อืม
คือเราไม่ได้ปรึกษาแพทย์แต่เราก็คิดเอาเองอะว่าเอ๊ะฉีดตรงนี้มันน่าจะดีขึ้นดีขึ้นแล้วพอฉีดไปเรื่อยๆมันเริ่มเกินไปเรื่อยๆอะ
ครับ นั่นน่ะสิโอ้โห
แล้วมันแก้ไม่ทันอย่างเงี้ยครับ
ยอดฮิตเลย
อืม
ครับคราวนี้
น่ากลัวนะ
หันไปทางนู้นครับมีคนรอตอบอยู่นะครับ
ครับคุณหมอ
<laughs> อาจารย์ครับน้องถามครับน้องแจมถามอาจารย์เลยครับ
ครับ มัน
<laughs>
เออคุณหมอครับถ้าสมมุติว่าเราฉีด
รู้สึกว่าผมนั่งผิดที่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร คือ
ยังไงดี
เรามีช่วงอายุที่ควรจะเริ่มฉีดไหมครับ อันนี้อยากรู้มากเพราะว่าเด็กๆบางคนเขาเริ่มดูแลผิวแล้วสมัยเนี้ย
โอ้จริงครับอาจารย์
ค่ะคือเอาเข้าจริงอย่ารีบเริ่มเร็ว เอาเริ่มตอนที่เราเริ่มมีรอยบ้าง สมมุติเริ่มเร็วไปก็อาจจะทำให้เรารับสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกายเร็วเกิน
อ่า
ปล่อยพื้นที่ยืนให้คนมีอายุบ้าง
อืม <laughs> อ๋อก็คือว่าคุณหมอจะแนะนำว่าถ้าสมมติว่าเราไม่อยากมีแก้มเราก็ลองออกกำลังกายก่อนอย่างนี้ให้มัน
อย่าเพิ่งรีบ
อย่างเช่นแบบนี้ค่ะ
ลดอย่างนี้เหรอครับ
เอายกตัวอย่างอย่างโบท็อกซ์
อืม
อ่าฮะ
สมมุติว่าถ้าเกิดเรายังไม่มีรอยอะไรเลยเนี่ย ไม่มีความจำเป็นต้องฉีด
อืม อ่
อ่า
เอาไว้จนสมมติคนเราเวลายิ้มมันต้องมีรอยบ้าง
า
อันนี้เป็นธรรมชาติ
ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่ารอยมันเยอะเกินเราค่อยเอาออก แต่ถ้าสมมุติว่าเรารีบฉีดเร็วเกิน ก็ทำให้เราเนี่ยจะต้องสัมผัสกับยาเนี่ยนานเกินไป มันก็อาจจะเกิดผลข้างเคียงตามมา
อืม
ครับ
อย่างเช่น ฉีดแล้วบางทีมันก็ตึงเกินไปแข็งเกิน หรือฉีดเยอะๆมันก็ดื้อยา
อ่าฮะ
มันดื้ออีกนะครับ
ได้ เพราะฉะนั้นก็
อ๋อ
พวกนี้ก็เอาตอนที่เท่าที่จำเป็นค่ะ ปรึกษาแพทย์ที่เชี่ยวชาญจะบอกได้ว่าตอนนี้เราถึงจุดที่ควรจะเริ่มแล้วหรือยัง
มันจะมีฮิตเรื่องหนึ่งคือฉีด fat นะครับคุณหมอไอ้ที่ว่าฉีดกรอบหน้าที่เขาชอบมาเป็นแบบอย่างเงี้ย
นี่ไง
อันนี้ต้อง
ฉีดสลาย fat ใช่ป่ะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ต้องบอกอย่างนี้ว่า
มันรู้สึกเลยว่า
ณปัจจุบันนี้ยังไม่มียาฉีดสลายแฟตตัวไหน
ทุกคนตั้งใจฟังนะครับ
ที่ผ่านอย.เพื่อการฉีดนะคะ
อ๋อ
ในประเทศไทยอย.ในประเทศไทยยังไม่มี
ทุกวัน ในประเทศไทยยังไม่มี
ไม่มีนะครับ
ยังไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อเหรอ
ถ้ามีการฉีดเนี่ยอันเนี้ยให้คิดไว้ก่อนว่ายาอันเนี้ยอาจจะยังไม่ได้ผ่านการรับรองจากอย.ในประเทศไทย
นี่ไง ใช้ก็ต้องเสี่ยงนะถ้าเป็นแบบนี้นะครับคิดว่าจะไม่มีแน่ๆ
ผมได้ยินบ่อยมากคุณหมอไอ้เรื่องฉีดแบบกรอบหน้าอะไรพวกเนี้ย
จริงๆมันมีการนำมาใช้แล้วก็อาจจะใช้ผิดประเภทหรือว่าไม่ได้ตรงกับที่จดทะเบียนไว้นะครับคือเช่นเป็นยาทาแล้วเอามาฉีดเป็นต้นอันนี้ก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นได้นะครับในเข้าสู่เรื่องรูปหน้าแล้วต้องขอฝากไว้ที่อาจารย์วัสนพดีกว่านะครับเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีในการยกกระชับใบหน้าครับให้อาจารย์วัสนพฝากนิดนึงดีกว่าว่าปัจจุบันนี้
ว่า
มันมีอะไรที่กำลังอินเทรนด์หรือว่าน่าติดตามบ้างสำหรับเรื่องการกระชับใบหน้าครับ
มันขึ้นกับว่ามันย้วยจากอะไรดีกว่า
อ่า
เออผมว่าจริงๆมันต้องดูมันไม่ได้ขึ้นกับเครื่องแต่มันขึ้นกับสภาพปัญหา
อืม ครับ
เอาบางคนน้ำหนักเยอะแล้วหน้าย้วยอ่ะ
อืม
คุณไม่ต้องทำอะไรเลยคุณแค่ไปลดน้ำหนัก
อืม
เออถูกไหมเออบางคนแบบลดแล้วอ่ะแล้วยังย้วยอยู่อันเนี้ยคุณก็ต้องเริ่มคิดแล้วว่าคุณจะเอาเครื่อง
ใช่ อืม
หรือคุณอยากจะใช้ยาฉีดอ่ะยาฉีดก็มีช่วยนะ
ครับ
คุณก็ไปดูสภาพปัญหาซึ่ง
ครับ
อันเนี้ยต้องไปหาคุณหมออันนี้ต้องบอกก่อนเลยเพราะว่า
อืม
คุณหมอจะมีวิธีประเมิน
ครับ
เออบางคนมันย้วยเพราะว่าโครงมันเสียเราใช้เครื่องที่มันมีความร้อนกระตุ้นก็ได้
อืม อ่า
เออบางคนมันย้วยเพราะหนังมันเหลวมันขาดคอลลาเจน
ครับ
แล้วไม่อยากยิงคุณก็ใช้ยาฉีดบางตัวกระตุ้นคอลลาเจนก็ได้
อืม
เออเรามีลูกเล่นเยอะคือต้องบอกว่าตอนนี้ เราโชคดีนะอยู่ในยุคที่มันมี option ให้คนไข้เยอะมากเพราะฉะนั้นผมคิดว่าไปหาคุณหมอแล้วให้คุณหมอเป็นคนเลือกให้
ครับ อืม
และแนะนำ
แน่นอนล่ะครับเพราะว่าปัญหาของรูปหน้าเนี่ยมันค่อนข้างซับซ้อนเนาะแล้วแต่ละคนเนี่ยก็มีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกันมีจุดเด่นจุดด้อยที่ต่างกันไป
ใช่ ใช่ ใช่
นะครับแต่ผมเชื่อเลยว่าทุกคนฟังตอนนี้เริ่มสงสัยแล้วว่าอ้าวแล้วเราเนี่ยที่เรารู้สึกว่าหน้ามันหย่อนเนี่ยมันหย่อนแบบไหนลุกมีเคล็ดลับอะไรให้เราสังเกตตัวเองกันไหมครับเผื่อว่าเอ๊ะจะดู
หย่อนยังไงเหรอ
เอ๊ะแบบไหนดีเอ๊ะ
ดึงหน้าตัวเองขอโทษ
อันแรกดึงหน้าใช่ไหม
ดึงไม่ได้ มียาอยู่ในหน้าหน้ายังตึงอยู่
เออแล้วแจมเคยสงสัยไหม
ครับยังไงนะคำถามคือถามว่าอะไรนะ
คำถามคือแบบเรามีวิธีการดูด้วยตัวเองไหม
อืม
ว่าเอ้ยอันนี้มันน่าจะเป็นปัญหาจากส่วนไหนแล้วก็ควรจะแก้ยังไง
ผมว่าเอาง่ายๆเลยนะคนไข้ทำเองได้คือยืดหนังตัวเองอ่ะ
พวกเราลองจับกันดู
หยิบทุกคน จับ
ลองดึงเลยครับลองดึง
แล้วถ้ามันเหลวอ่ะ
ไม่กล้าดึงเลยอะเพราะว่ายืดเหมือนกัน <laughs> อันนี้ก็แรงเกินไปกับเพื่อนเหมือนกันนะ
อุ้ยยืดมากเลยนะ อันนี้เป็นตัวอย่าง ไม่อันนั้น before นะอันนั้น
ครับ
before
อันนี้ after ว่าอันนี้รออยู่แล้ว
เอ่อ อันนั้นไม่ต้องทำอะไรครับเขาหล่อโดยธรรมชาติไง
ครับครับ
โอ้ยแต่เคยมีปัญหาเหมือนกันครับคุณหมอผมออกกำลังกายเยอะมันมีช่วงหนึ่งที่ลีนลงไปจัดๆแล้วน้ำหนักมันลดไวมากอะครับแล้วหน้ามันเหมือนแบบมันไม่รู้ดิรู้สึกมันไม่สดชื่นมันไม่แบบอะไรเงี้ย
ครับ ใช่เพราะว่าไขมันเริ่มน้อยเซลล์ไขมันคุยกับเซลล์สร้างคอลลาเจนมันจะกลายเป็นเหมือนหน้ามันเหี่ยวขึ้นเพราะว่าคอลลาเจนมันน้อยลงไปด้วยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอะเราลดน้ำหนักมันไม่ได้เอฟเฟกต์โดยตรงมันไม่ได้มีผลโดยตรงแต่
อ๋อ ครับ
ครับ
ว่าเซลล์ไขมันมันไปสั่งเซลล์สร้างคอลลาเจนอีกที
นี่ไง
เซลล์มันคุยกัน
เป็นเหตุผลที่ทำให้เราอ้วนไว้จะดีกว่าใช่ไหม
ลดเร็ว
สัก
คะ
ๆไม่ได้พูดอย่างนั้นเลยนะครับ
นิดก็ดี
<laughs> อาจจะเกี่ยวข้อง ก็อย่าลดเร็วเกินไป
ใช่ใช่เอาจริงๆมันมีตัวเลขอยู่นะใช่ไหมโอ๊คเราเคยคุยกันเราเคย talk อยู่ด้วยกันมันมีเราแชร์ให้ประชาชนฟังหน่อยได้ไหม
ถูกไหมครับ ใช่ ใช่ใช่ ได้สิ
ว่าไปอยากรู้เหมือนกันใช่ไหมพี่
เอาเหรออ้าวผมเป็นวิทยากรเหรอโอเค
หนึ่งเดือน หนึ่งเดือนควรลดประมาณเท่าไหร่ที่จะรู้สึกว่าไม่
1 เดือนควรลดประมาณ2กิโลกรัม
ใช่จะกำลังดีครับมัน
โดยเฉลี่ย
บอกว่าไม่เกินไม่เกิน
ไม่เกินประมาณนั้นประมาณนั้นค่อยๆลงค่อยๆลงนะก็รักษามวลกล้ามเนื้อเราไว้ด้วยนะครับเวลาลดอย่าลดเร็วเกินไปนะครับไม่งั้นน่าจะยืดได้นะครับ
ไม่ควรเกิน
เข้าใจครับ
เนาะแล้วแจมล่ะมีวิธีการดูแลรูปร่างตัวเองไงบ้างครับเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าแหมเขาฟิตขึ้นนะครับฟิตไหมฮะตอนนี้ ทุกคนเห็นด้วย
โอ้ ไม่แต่พี่หมอก็ฟิตมาก
ไม่มีปฏิเสธเลย
ผมไปดูพี่หมอฟิตมาก
ก็ไม่เท่าไหร่
เฮ้ยเอาเรื่อง ไม่ก็เป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้วครับแล้วมันมีช่วงหนึ่งที่แบบทำงานหนักมากจนเราไม่มีเวลาคือกลับบ้านก็อยากนอนแล้วอ่ะ
ครับ อืม
คือไปจะไปเวทต่อก็ไม่ไหวเพราะตื่นเช้าต่ออีกช่วงนี้ก็เลยแบบมีเวลาขึ้นมาผมก็เลยกลับมาออกกำลังกายแบบ
เข้าใจเลย ครับ อืม
ค่อนข้างจริงจังอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าที่สำคัญคือเรื่องเกี่ยวกับอาหาร
ครับ ครับ อืม
ถ้าสมมติเราออกอย่างเดียวเลยแคลอรี่แบบออกเยอะมากแต่เรากินเข้าไปไม่พอตามที่ร่างกายต้องการนะมันจะกลายเป็นเอฟเฟกต์อย่างหนึ่งแบบที่คุณหมอพูดเหมือนกันเมื่อกี้คือหน้ามันจะเริ่มแบบตอบๆ
ครับ น่าเยื่อ
คือมันดูผอมจริง
จริง
มันเห็นตรงนั้นตรงนี้จริงๆแต่ว่ามันดูโทรม
ครับ
มันดูสุขภาพไม่ดีอ่ะ
อืม
ดังนั้นผมว่าอย่างที่คุณหมอบอกค่อยๆลดไปดีกว่า
จริง
ไม่ต้องไปรีบ
เน้นสุขภาพเนาะ
ใช่ครับ
นะครับ ผอมไม่ได้แปลว่าสวยนะครับ
เอาจริงจริง
Beautiful ที่แปลว่าสวย
ไม่ได้แปลว่าสวย
อ่าใช่อะ
นะครับอ่ะรู้สึกอาจารย์หนำรอนานแล้วนะครับ ถามอาจารย์วรีพรดีกว่าคน
Beautiful Beautiful Beautiful
beautiful อีกคนหนึ่งนะครับอาจารย์หนำครับช่วงปี
ค่ะ
2026 นี้เราคุยกันล่วงหน้าเลยนะครับเพราะว่าพวกเราแพทย์ผิวหนังเราต้องล้ำหน้าใช่ไหมครับอาจารย์เราต้องอัปเดตตัวเองตลอดเวลาอยากให้อาจารย์หนำสรุปให้ฟังนิดนึงดีกว่าเท่าที่อาจารย์ติดตามมาครับอะไรที่คิดว่าน่าจะเป็นเทรนด์สำหรับการดูแลผิวแล้วก็ใบหน้าของเรา
ทั้ง
ในปีต่อไป
ยาแล้วก็
ทุกอย่างเลยครับอาจารย์ครับ
คิดว่า ถ้าเป็นยานี่ก็คือพวกเราทั้งคนที่เป็นหมอเองกับทางประชาชนก็คงอยากได้อะไรที
ครับ
่ รวดเร็วออกฤทธิ์จริงในขณะเดียวกันก็ต้องปลอดภัยด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ในยุคข้อมูลข่าวสารเนี่ยทุกคนก็น่าจะได้รับรู้ข่าวสารโดยเฉพาะถ้าติดตามครบเครื่องเรื่องผิวหนัง ก็จะได้ข่าวสารที่ถูกต้องนะคะว่าเราควรใช้อะไรเพื่อรักษาอะไรเช่นเรามีริ้วรอยเรากังวลเราอยากจะใช้ยาหรือว่าใช้สิ่งที่ซื้อได้ตามทั่วไปเนี่ยเราต้องใช้อะไร คิดว่าในยุคนี้เราทุกคนมีความรู้แล้วล่ะก็ขอให้ซื้ออะไรที่ซื้อเองได้ก็ซื้อเองตามที่มันมีข้อมูลจริง
ครับ
แล้วก็อยากให้ ทุกคนก็คงป้องกันตัวเองได้เยอะขึ้นยากันแดดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมครับ
แต่ก็อย่างที่น้องได้น้องแจมได้กล่าวว่า
น้องแจมครับ
ครับ
จริงๆบางทีผิวก็มันบางทีผิวก็แห้งอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราทุกคนอาจจะไม่ต้องมีเขาเรียกว่าสกินแคร์
เออ
อาจจะไม่ต้องมีสกินแคร์แบบอย่างเดียวบนโต๊ะเพราะว่าแล้วแต่ว่าช่วงนั้นผิวเรา
อ่า ครับ
พูดกับเราว่าอะไร
อ๋อให้ฟังผิวเราด้วย
ใช่
นะครับ
เราเลือกอะไรก็ต้องตามผิวเราช่วงนั้น
ผมขออนุญาตได้ไหมครับเป็นตัวแทนหมู่บ้านถามในเรื่องนี้หน่อย
ครับ
ไอ ผมไม่รู้ว่าเราควรจะทาอะไรก่อนอะไรหลังนะครับคือสมมุติว่าคือผมเป็นผู้ชายแบบจ๋าๆมากๆที่ทาครีมน้อยมากครับคุณหมอ
นี่ไง จริงๆครับ
แล้ว มีกันแดด
อืม
มีมอยเจอไรเซอร์มีน้ำตบมีอะไรต่างๆของผมที่วางอยู่บนโต๊ะพออาบน้ำเสร็จแล้วออกมาผมควร
ครับ ครับ
ขั้นตอนในการทาครีมอะครับ
เนี่ยคือถามถูกคนมากนะครับ
ใช่ แต่อันนี้ก็เป็นคำถามคลาสสิกมากเพราะว่าคนไข้จะเอามาให้เรียงให้ดูนะคะ
อืม
อ๋อมีด้วย
มี
อ๋อผมนึกว่าผมแปลกอยู่คนเดียว
เป็นแบบคลาสสิกเป็นทุกคนก็คือแล้วแต่ความหนืดความข้นแต่ว่าจริงๆถ้ามียาเช่นยารักษาสิวอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทายาก่อนหรือว่า
อ่า
เริ่มที่ยาก่อนนะครับ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกฤทธิ์เช่นเรตินอลอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทายาก่อนแต่ก็ครีมชุ่มชื้นเนี่ยเราอาจจะมีทั้งจริงๆตระกูลที่เป็นน้ำตบครีมเซรั่มใดๆมันก็ส่วนใหญ่มันจะให้ความชุ่มชื้น
ครับ ครับ
ครับ
ทั้งหมดแล้วก็แล้วแต่ยาที่ใส่ข้างในด้วยใช่ไหมคะแต่ก็เลือกตามความหนืด
ครับ
อันที่เป็นน้ำหน่อยก็ลงก่อน
อ่า
อันที่มันจะออกฤทธิ์ป้องกันการระเหยของน้ำออกข้างนอก เช่นอันที่เป็นครีมเหนียวหน่อยเราก็ทาสุดท้ายแต่อย่าลืมฟังผิวด้วยนะคะว่าตอนนั้นผิวมันอยู่แล้วหรือ
อืม ครับ ครับ
อ่า
ว่า
อืม
ผิวมันอยู่แล้วอาจจะโผล่ไปแบบ 5 ชั้น
ลดลำดับได้
ขอ
ใช่
นะครับ
อนุญาตเสริมใช่พี่พูดถูกว่าต้องฟัง ถ้าเรารู้สึกว่าผิวเราเริ่มระคาย
ครับ
บางทีเราทายาก่อนครีมมันจะยิ่งระคายนะเราต้องกลายเป็นเอาครีมรองก่อนแล้วค่อยทายา
อืม
ใช่อันนี้แล้วแต่คน
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องคอยฟังผิวของ
อ๋อ
แต่ถ้า
คุณ
อาจารย์ว่าไงบ้างครับ
สะสมแล้วมีเยอะมากเนี่ย หาคนช่วยทา
เอ๊ะคุณพี่แล้วทำไมหาคนช่วยทาแล้วหันไปมองหน้าน้องเขา
เผื่อเขาอยากได้คนเชี่ยวชาญมาช่วยทา
อ๋อ
ไม่ได้นะพี่แถวนี้เขาไม่ยอม
เอ
ไม่ตอนแรกคิดว่าจะให้แบบลงน้ำส่วนตัวไม่ใช่
นะ
ขอไม่ไงขอเป็นตัวแทนหมู่บ้าน
ให้หาคนช่วยทาด้วย
โอ
สง้ สงสัยต้องเข้าไปปรึกษาบ่อยๆแล้วฮะ
เป็นตัวแทนหมู่บ้านโทรหาสามีพี่นะ
โอ้โห
วันนี้โสดนะ
โอ้โห โสดวันเดย์
อาจารย์เป็นตัวแทนสมาคมอยู่นะครับ
อ๋อ
นะครับ แล้วเมื่อกี้ชอบที่มองข้ามอาจารย์ออสไปเลยนะครับมองมาที่น้องเลยนะครับ
โอเค
โอ้วันนี้
แล้วกันแดดนะครับควรปิดท้ายเลยใช่ไหมครับ
อ่า
ใช้กันแดดมีหน้าที่สะท้อนแดดออกข้างนอกค่ะส่วนใหญ่อะนะ
ครับ
ครับ
ก็คือไว้ทาเป็นขั้นตอนสุดท้าย
ครับ
อ่าฮะ
ค่ะ
ครับผม
โอเค
โอ้นี่รู้สึกวันนี้เคลียร์หลายปัญหาเลยนะครับน้องแจม
โอ้ยขออีกอันนึงครับ
เอาเลยครับ
แผ่นมาร์กหน้าครับ
โอ้โห
เราควร
แปลว่าสงสัยหลายอย่าง
ใช่ผมเคยเห็นบางอันที่บอกเขาบอกว่า
ครับ
มาร์กเช้ามาร์กเย็นจะดีแบบสองเวลาไปเลยอย่างเงี้ยหรือว่าแบบควรจะแบบเว้นระยะกี่วันอะไรยังไงในการมาร์กอะครับคุณหมอเพื่อให้ผิวหน้ามันไม่อนาคตมันจะได้ไม่แบบ
อ่า ครับ ครับ ครับ
ไม่บางหรือว่า อย่างไร
<laughs> ผิวหน้าบาง
มาส่วนใหญ่นี่ให้ความชุ่มชื้นใช่ไหม
ไม่ มันต้องขึ้นอยู่กับว่ามาร์คเพื่ออะไร
มันใช่
อ่าฮะ
โอ้เช่นมาร์คที่มันมีแบบพวกกรดบ้างเนี่ยผมแนะนำว่าไม่ควรทำบ่อยละใช่ไหมเดี๋ยวหน้าบาง
มันคือเกี่ยวกับพวกกลุ่มไหนอะครับคุณหมอ
ผลัดเซลล์ผิวอย่างเงี้ยไม่ควร
อ๋
มันจะเขียวไป
แต่ว่ามาร์คส่วนใหญ่ที่มันมีในท้องตลาดจะเป็นพวกให้ความชุ่มชื้น
อ อ่าครับ
ซึ่งอันเนี้ยเราก็กลับไปที่เรื่องเดิมแหละครับฟังเสียงของผิวถ้าผิวคุณต้องการความชุ่มชื้นคุณทำบ่อยๆได้ ในวงเล็บถ้าคุณมีเวลานะ
โอเค โอเคครับมีครับตอนขับรถผมก็มาร์กไปด้วย <laughs> คนไม่เห็นเลย
เหมือนกันเลยตอนอยู่บนเครื่องบินก็ทำนะฮะ
ก็อยากให้ระวังด้วย
ครับ
นะครับเดี๋ยวเข้าตานะครับ
<laughs> ครับคุณหมอ
โอเคโอ้โหวันนี้เคลียร์หลายปัญหาเลยและเชื่อเลยว่าได้สาระความรู้มากๆนะครับสำหรับเสวนาเรื่องของผิวนะครับที่เราสวยหล่อกันอย่างปลอดภัยในวันนี้นะครับยังไงขอเสียงปรบมือให้กับวิทยากรของเราทุกท่านด้วยนะครับขอขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์วรพงศ์นะครับอาจารย์รังสีมานะครับอาจารย์วรีพรและอาจารย์วาสนพนะครับขั้นตอนต่อไปเราขออนุญาต
ครับ ครับ ขอบคุณครับ ครับ
ถ่ายรูปรวมด้วยกันสักนิดหนึ่งน้องแจมอยู่ด้วยนะครับ จะเห็นเลยนะครับว่านวัตกรรมมากมายนะครับต้องคู่กับความปลอดภัยและความเข้าใจที่ดีด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณท่านอาจารย์ทุกท่านมากเลยนะครับ น้องแจมก่อนจากการมีคำถามพิเศษจากด้านล่างด้วยแล้วก็ตรงมาที่น้องแจมเลยนะครับ
ไปเอามาตอนไหนครับพี่หมอ
นี่เขาส่งมาเลยนะครับใครมีคำถามแบบนี้ก็รีบส่งมาได้นะครับจากคุณขนมปังนะฮะขนมปังอยู่ไหน
อ๋อ
โยนเข้าไป อ๋ออยู่นี่ขนมปังขนมปังฝากถามนะฮะพี่แจมมีเคล็ดลับอะไรในการบำรุงผิวหน้าให้หล่อใสก่อนออกงานอีเวนต์บ้างครับ อันนี้เป็นคำถามเชิง พลังบวกนะครับ
ก่อน พลังบวก
หล่อใสนะครับครับ
ก่อนออกงานอีเวนต์เหรอฮะ
ครับ
นอนครับ นอน
ดีครับ
จริงๆนะมันมีปัญหาจริงๆเวลาเราแต่งหน้าแล้วพอแบบแต่งหน้าไม่ติดอะครับ
ครับ ครับครับครับ
แล้วพอผมสังเกตผมก็ไม่เชื่อผมถ้าผมไม่ได้ลองจริงๆ
ครับ
ผมก็แบบเอ้พี่ก็บอกว่าไปลองนอนก่อนลองนอนเยอะๆลองออกกำลังกายเสร็จแล้วนอนเลยไม่ต้องนอนดึก
พักผ่อนให้เพียงพอ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะแบบทาครีมอะไรมันก็จะติดตามหน้ามันจะได้ไม่ดันออก
อืม
แล้วพอแบบไปกองถ่ายอ่ะพอเรามาร์กหน้านอนพักผ่อนเพียงพอตื่นขึ้นมาแล้วพอไปกองถ่ายก็เฮ้ยช่างแต่งหน้าบอกว่าแต่งหน้าง่ายขึ้น
ครับ อืม
แล้วหน้ามันก็ดูแบบสดชื่นมากขึ้น
อ่า
อันนี้ผมว่า ง่ายๆเลยครับถ้าเราไม่รู้ว่าเราต้องทาอะไรผมว่าการพักผ่อนอะสำคัญเลย
และนี่ก็คือข้อคิดจากน้องแจมนะครับดูแลสุขภาพจากภายใน
ครับ ครับ
พักผ่อนให้เพียงพอถึงจะหล่อใสแบบนี้นะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ special ของเราครับน้องแจมรชตะนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากนะครับน้องแจมครับ เป็นยังไงบ้างครับ session นี้นะครับสำหรับความสวยความหล่ออย่างปลอดภัยนะครับและกิจกรรมของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ Skin Sense Talk เรื่องผิวให้ Feel Good ในวันนี้นะครับ ยังมีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะครับจะเห็นบูธทางด้านนี้นะครับเรามีทั้ง UV Camera นะครับมีทั้งกิจกรรมการถ่ายภาพแล้วก็ปรึกษากับแพทย์ผิวหนังของเรานะครับเข้าไปปรึกษากันได้เลยนะครับวันนี้นะครับก็ session นี้จบลงแล้วนะครับแต่งานของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้มีวันนี้แล้วมีพรุ่งนี้ด้วยนะครับพรุ่งนี้มีอีกหลายเรื่องทั้งเรื่องผมเรื่องผิวผื่นแพ้สัมผัสใครมีปัญหาเรื่องโรคผิวหนังหรือความสวยความงามใดๆอย่าลืมติดตามกันนะครับและพรุ่งนี้มี special guest เช่นเดียวกันทราบไหมครับใครมา ใครได้ชมเขมจิราต้องรอดบ้างไหมครับมีไหมครับ โอ้พรุ่งนี้พบกับเก่งและน้ำปิงนะครับ จัดเต็มมากสมกับครบรอบ 50 ปีนะครับของสมาคมแพทย์ผิวหนังแห่งประเทศไทยนะครับยังไงขอฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับสำหรับ ช่องทางการติดต่อกับพวกเรานะครับที่เพจครบเรื่องเรื่องผิวหนังนะครับวันนี้นะครับช่วงเวลาผมหมดแล้วนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานกันในวันนี้นะครับผมนายแพทย์สมิทธอารยสกุลครับขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ พบกิจกรรมต่อไปเลยนะครับ